สวัสดีครับ FC ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องมุก วรพงษ์ FC ยายเว่อร์สเตอร์รูดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สินับย้อนรอยถอยหลังไปเบิ่งผลงานของยายเว่อร์สเตอร์รูดเนาะจากรายการแมวล่าที่เพิ่นได้บันทึกเสียงได้ทำรายการอยู่โดม ซึ่งขณะนั้นยายเว่อร์ก็ได้เป็นหัวหน้าทีมงานเนาะ ในรายการแมวล่า มีการแข่งขันกันระหว่างทีมยายเว่อร์เนาะกับทีมของพ่อกรรชัยก็หลายๆทีมเนาะ ซึ่งมื้อนั้นเนาะยายเว่อร์ก็ได้มีการลำเพลินเนาะลำเพลินของยายเว่อร์นี่คือม่วนขนาดเนาะยายเว่อร์นี่เป็นศิลปินที่มากความสามารถ บางคนอาจจะบ่เคยเห็นว่ายายเว่อร์เพิ่นมีศาสตร์มีศิลป์มีวาดในการลำแบบใดเนาะลองไปรับชมรับฟัง ผลงานลำเพลินเนาะแบบลำเพลินขนาดแท้ของยายเว่อร์ เป็นจังไดเนาะลองไปย้อนรอยถอยหลังรับชมติดตามรับชมเบิ่งครับ
และเป็นหมอลำหลายปีได้ แฟนคอยให้แรงใจ ทั้งไกลไกล นำอยู่ส่ง จากใจของเวอร์สเตอร์ลูดเพชรบ้านแพงขอบพระคุณเด้อพี่น้อง มาไล่ของดอกสู่คอ ย้อนแรงเชียร์ เวอร์สเตอร์ลูดเลยบ่ทอ ขันลำต้อยแฟนฟัง ละตลกสาวสิเด่นดัง ย้อนผู้ฟังซอยเชียร์ไว้ ย้อนผู้ฟัง ซอยเชียร์ไว้ โอ้ยขอบคุณยาหนึ่งเข็มเมื่อวานนี้
จวดพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย
เป็นจะได้คือบอดบ่
คือแล้วคือแล้ว
มีราศีบ่
ราศี
แต่ว่าเป็นหนีค่าเลขอยู่เดิน
บอแมนราศีบอดเด้อ
ราศีสไลด์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณแฟนๆที่ยังเนืองแน่นเป็นแฟนเรื่อยมายังมีเมตตาศรัทธาหมอนผู้ไทยหลายปีที่คอยเกื้อหนุนให้ความอบอุ่นขอบคุณทุกแรงใจ แฟนเพลงใกล้ไกลแฟนเพลงใกล้ไกลสิจดจำไว้ สิบ่ลืมพระคุณ
ฟ้อนพี่น้อง
แฟนหนุนให้แปลงใจคือเก่าสิลำจนแก่เท่าให้ซุ้มเจ้าละฟังจิตต่อตั้งสิลำอยู่ในสนามหากแฟนเพลงใจถามตามเชียร์ผมไว้แรงใจให้เป็นแรงใจหนุนทรงเวอร์สเตอร์โลดผู้ดีสิขันสู้อยู่สนามขอพญานั้นยังจะแม่นที่แฟนๆเคยให้แรงใจ ตอนอยู่กับคุณพ่อสงครามหาลำทั่วไทยหลายปีผ่านมาแต่แล้วเวลาพ้นผ่านอาจารย์สงครามตัดเวลารับไป จึงตัดสินใจร่วมวงชื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเพลิ น ฝากเอาไว้ในอ้อมใจคือเก่าสิลำจนแก่เท่าให้ซุ้มเจ้าสอยหนุนให้มักคุณนอนให้อุ่นตั้งใจยาสิไลหนีป่ามาฟังผมลองพวกพี่น้องอย่าเฝ้าหนีมานอนมานอนในมาฟอนมามวนอย่าเฝ้าส่วนกันมาเด้อหมู่เจ้ามืออื่นเศร้าจังค่อยหนี หลายปีที่แฟนสงสารเวลาเนิ่นนานยังพากันจดจำ ขอบคุณที่คอยกระหนุนขอบคุณละที่คอยกระหนุนหากมีงานบุญเวอร์จะช่วยไปลำหนุ่มอุดรนี้สิบอลืมคำหนุ่มอุดรนี้สิบอลืมคำวอนแฟนให้จำแมวล่าลุงลำเพลิน ยินเสียงเอินเสียงห้องออกมาเป็นทำนองลำเตยลำลองมักเพียงใดมักก่อนใดขอมาเลยพี่น้องผมสิห้องสุฟังให้อยู่ยังอย่าเป่าลังเมื่อนอนให้อยู่ยังอย่าเป่าลังเมื่อนอนผมสิลำเป็นก้อนนั่งฟังจนแจ้ง ให้นางฟังน้อยจนแจ้ง โอ้ยคำดังเห็นเมียเขาแล้วหัวใจมันห่าวแต่ผู้สาวเห็นแล้วอยู่ซื่อๆหลดบ่คือเห็นเมียเพิ่นนั้นใจมันห่าวก็เสืองามกระเดือกระดอหานอคนแม่นเทพนอองค์ได้เพิ่นปันมางามหายเบิ่งบอนใดฮอดบ่มีหมองทิมมีแต่หมองกินมาโพดคักเทเพิ่นเมียพื้นกะหูอยู่ดอกหล่ะแต่ใจห้ามบ่ฟัง ไม่ได้หวังเป็นเจ้าของไม่ได้หวังเป็นเจ้าของก็เป็นผู้ควงชั่วครั้งชั่วคราวพอเผยจังลอยเจอกันเอาว่าไงล่ะเจ้าสิโอเคบ่นอบ่ต้องไปย่านดอกบาปมันบอกกล้าขับรถเก๋งมารอสวรรค์อยู่ต่อหน้าลมรอสวรรค์อยู่ต่อหน้าลมรอน้องสิไปบ่กับอายคนดี ตายเป็นผีมีแต่เขาเผาทิมกลายเป็นชีดินบ่เหลือไว้จากอย่างมองงามงามนนนจุ่มกลุ่มไปสุมเท่าบ่ยังชีวิตนั้นยังอยู่บ่ทันตายแนวได้มีความสุขสิคิดหัวอย่างเจ้าบ่ได้เอาท้าว่อนดอกลาพอเผลอจากมาเจอกันเท่าหนึ่งใจน้องถึงพี่ชัยก็ลอยคือกันแท้แม่คุณเออ แม่ผัวดอกเรา เมียเขาจังเป็นเจ้าเราใจแล้วแต่สิตายขันให้อายได้นอนกอดสักคืนถือปืนปอน้องตายลงออกอายก็บอกขัดคืนมักเมียผู้อื่นให้ว่าสัวสัวกะสร้างหัวมัน